สวัสดีครับ เมื่อ part ที่แล้วเราก็สามารถทำการที่จะตรวจสอบได้แล้วเนาะว่า user ID ที่ทำการส่งมาเนี่ยนะครับมีการ regis แล้วหรือยังนะครับโดยที่ผมทดลองเห็นไหมทดลองว่าถ้าสมมุติเงื่อนไขเลยนะ ถ้าสมมุติค้นหา user ID แล้วเจอนะครับก็ให้ username นะครับเป็นไปตามข้อมูลนะครับที่ค้นหาเจอแต่ถ้าหาไม่เจอนะหาไม่เจอก็ให้ทำไมครับ username เท่ากับ display name ที่ทำการ get มาเท่านั้นเองนะครับคราวนี้ตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้วผมก็ปิดเลยนะครับตัวนี้ขออนุญาตปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันต่อวันนี้นะครับ วันนี้ก็จะคลิปนี้นะคลิปนี้เราจะมาทำกันต่อก็คือจะสร้างนะครับไฟล์นะครับที่ชื่อว่า regis นะในนี้นะครับใน Apps Script มันมี regis อยู่ 2 ตัวนะ regis ที่เป็นหน้าที่เป็นตัวครอบนะครับตัวครอบที่เอาไว้รันเจ้าตัว SDK ของเจ้าตัว Line Liff เนี่ยนะครับนะตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันหนึงก็คือ regis ที่จะสร้างเป็น form regis อันนี้แตกต่างกันนะทำงานคนละอย่างนะครับ ตัวนี้ก็คือโยนขึ้นไปบน Google Drive นะครับแล้วก็ใช้ Drive to Web นะในการครอบมันนะครับหรือว่าในการรันมันนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะปิดทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีการเคลื่อนย้ายนิดนึงนะครับโอเคก็ในโฟลเดอร์นะครับผมจะสร้างเจ้าตัว regis เนี่ยตัวนี้นะครับผมจะเอาไว้ข้างนอกเนาะเพราะตัวนี้เป็นตัว HTML ที่ทำงานนะครับตัวนี้จะทำงานในเจ้าตัว Google Apps Script นะครับผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ว่า Apps Script แล้วกัน GAS แล้วกันนะครับ ตัวย่อนะครับ Google Apps Script นะครับก็คือ index นะครับที่ผมจะต้องโยนเข้าไป โอเค เรียบร้อยนะครับคราวนี้จะมีอยู่ 2 หน้านะครับ ก็คือหน้า index กับหน้า regis ข้างในนี้นะครับ ผมก็สร้างก่อนเลยนะครับทำไมมาสร้างในนี้มีเหตุผลอยู่นะครับ คือขี้เกียจไม่มีอะไรหรอกนะ Regis form นะครับอันนี้ก็คือ Regis System นะ โอเคตรงนี้ก๊อปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแชร์โค้ดอยู่แล้วนะ แต่เดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับ คราวนี้ผมก็จะไปสร้างหน้า Regis ในเจ้าตัว Apps Script นะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ ไฟล์ใหม่นะครับชื่อว่า regis ตกลงนะ หน้านี้นะครับ ผมจะเอาไว้ให้เขาโชว์ฟอร์มนะ โชว์ฟอร์มขึ้นมาว่า กรุณากรอกนะ หรือว่ากรอกชื่อ username นะครับ หรือว่า user display นะที่เอาไว้สำหรับ เอามาบันทึกในเนี่ยครับนะเดี๋ยวผมลบก่อนนะ delete ก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไป refresh ใหม่ โอเค ขึ้นอย่างนี้ถูกแล้วนะครับ อันนี้ผมขอขยับมาข้างหน้าหน่อยเนาะ เจ้าตัว Google Drive นะครับ ตรงนี้ ขอปิดไปก่อนนะ จะเปิดไว้เฉพาะเท่าที่จำเป็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำหน้า regis นะครับ โดยที่ผมจะทำอย่างนี้ครับ ถ้า ค้นหาเจอนะครับ ก็โชว์ index นะ โชว์ index ขึ้นมา ถ้าค้นหาไม่เจอให้โชว์เลยครับ ให้โชว์ regis โอเค อย่างนี้นะครับ ผมก็จะทำการ let ครับ เท่ากับ null นะ ถ้าสมมุติเจอให้เพจ เท่ากับ แต่ถ้าไม่เจอก็ให้เพจเท่ากับ regis ลักษณะนี้ นะครับ คืออะไร ก็คือถ้าสมมุติเจอชื่อผมนะ เจอ ID ผมเนี่ยนะครับ ก็ให้ไปรันหน้า index แต่ถ้าไม่เจอก็คือจะให้รันหน้า regis โอเคไหม เอาง่ายๆก่อนนะครับนะก็หน้า index ก็จะขึ้นอาจจะขึ้นข้อความว่า ยินดีต้อนรับว่าไปนะครับ หรือชื่อนะครับคุณ แล้วก็ได้ทำการลงทะเบียน เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะหน้านี้ผมก็ เป็นฟอร์มเลยนะครับ เป็นหน้าฟอร์มเลยนะ เดี๋ยวผมจะสร้างหน้าฟอร์มนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือให้เอาเพจมาแสดงครับนะ ตรงนี้ครับ เปลี่ยนไปเลยนะ ตรงนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาไปหน้า regis จริงไหมนะครับ ลอง refresh ดู จะต้องไม่เจอนะ เพราะว่าไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีข้อมูลแล้วนะ ผมลืมนะ จะต้องไอ้นี่ใหม่ก่อนนะครับ deploy ใหม่ก่อนนะไม่เป็นไร เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ทำเลยนะครับทำเลยนะ เดี๋ยวผมสร้าง ฟอร์มนะครับตรงนี้ก็ head นะครับ ผมขออนุญาตไป copy นะ CSS ตัวเก่ามานะครับขี้เกียจเขียน <laughs> นะ ขี้เกียจเขียนนะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ ต้องเอาเจ้าตัว Sweet Alert ไหม คิดดูก่อน เอาด้วยแล้วกันนะครับ ต้องเขียนในนี้เนาะ Sweet Alert แล้วก็เอาเจ้าตัว CSS นะครับชุดเก่ามานะครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้ก็จะมาสร้างครับ สร้างฟอร์มก็คืออะไรครับ ก็ผมก็ div เลยนะครับ ใช่ไหมอันเก่าผมก็ div class gray box เลยนะ class gray box นะครับ แล้วก็ label for for ของผมก็คือผมจะต้องส่งไปให้อะไรครับ ส่งไปให้เจ้า ตรงนี้นะครับ ส่งมาเก็บใน user id user name นะครับ ผมก็จะสร้างอย่างนี้ user name นะครับ input นะ type เป็น text นะครับ แล้วก็ id นะ username นะมีอะไรอีก ก็มี placeholder นะครับ placeholder ก็คือว่า ชื่อผู้ใช้นะครับ ก็คือ username นั่นเอง อันนี้ก็คือชื่อผู้ใช้เนาะ เมื่อคราวที่แล้วผมลืมใส่ให้นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ต่อมาก็ button ครับ button นะครับ ตรงนี้ก็คือบันทึกนะครับ บันทึก ก็อย่าลืม on click นะครับ on click ให้ทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เพราะเดี๋ยวผมต้องมาสร้างสคริปต์ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมันมี Sweet Alert ด้วยใช่ไหมนะก็จะมี Sweet Alert นะครับ ก็จริงๆไปเอามาจากเจ้าตัวเว็บไซต์ของ Sweet Alert ได้นะครับ แต่ว่าผมก็เอาง่ายๆนะครับก๊อปเลยนะ ก็จะต้องมีการเรียกใช้สคริปต์ของ Sweet Alert อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปิดสคริปต์ซะ คราวนี้ value ครับผมลืมไป value value ตรงนี้ผมจะ offer ครับ offer อะไรก็คือผมจะ offer ให้เขา แสดงตัวนี้ครับ แสดงเจ้าตัว username นะ ก็คือคล้ายๆกับ offer ว่าคุณจะใช้ชื่อเก่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุณจะใช้ชื่อเก่าไหมถ้าไม่ใช้ก็พิมพ์ลงไปใหม่ลบของเก่าแล้วก็พิมพ์ของใหม่เข้าไปนะครับถ้าใช้ก็กดบันทึกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาครับ ก็สร้างฟังก์ชันใช่ไหมครับเมื่อคราวที่แล้วผมก็มีการสร้างฟังก์ชันเนาะ ตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างครับก็มี let user id นะครับdisplay อะไรพวกนี้ผมไม่เอานะเอา let user id อย่างเดียวนะครับ เราต้องสร้างฟังก์ชันก่อนนะครับฟังก์ชันชื่อว่า คราวที่แล้วเป็นอะไรครับ save request อันนี้ผมจะเป็น save user นะครับ ฟังก์ชันนะแล้วก็อะไรครับ ก็ตัวนี้นะครับ นะเหมือนเดิมเลยนะครับมาจากไหนนะครับกลับไปดูคลิปชุดเก่าได้นะครับผมทำไว้แล้วนะครับนะตัวนี้ก็คือเป็นการเรียกมานะครับแล้วก็ต่อมาครับ คลิปเก่าตัวเก่าผมก็คือจะเรียกใช้อะไรครับ Google Script อะไรก็ว่ากันไปแต่ผมต้องไปสร้างก่อน นะ ต้องมาสร้างที่นี่ก่อนครับนะสร้างที่นี่ครับก็คือสร้างเจ้าตัว ฟังก์ชันครับ ฟังก์ชันชื่อว่า save user ครับ ก็มี user id กับ username ที่ต้องส่งมาเนาะ ข้างในนี้ ลักษณะนี้ครับ มีอะไรบ้างล่ะคราวที่แล้วก็แค่ทำไมครับ คราวที่แล้วผมสร้างก็คือ ไปดูที่ เจ้าตัว GS เนาะ ก็มีแค่เอาไปยัดเฉยๆเห็นไหม เอาไปยัดเฉยๆครับก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ไปให้ถูกแล้วกันนะครับนะจริงๆมันมีการเขียนไว้แล้วเนาะก็คืออะไรครับ dot user แค่นี้เองนะครับ Dot อะไรครับ append row นะครับ ข้างในก็ต้องเป็นอะไรครับ แค่นี้นะครับ ก็มีอะไรครับ user ID กับ user name ที่เราส่งมานั่นแหละตึก เรียบร้อยครับ นะเดี๋ยวผม copy นะ copy นะครับคำสั่งนี้ไปเลยนะ กลับมาเขียนต่อครับ ก็เป็น let ก็คือตามนี้เลยนะครับ username เท่ากับ document dot get element by id นะ ของ ก็คือต้องตรงกันนะครับ ลองดับเบิลคลิกเนี่ยเห็นไหมตรงกันนะครับ dot dot value นะครับ ก็ถ้าไปดูก็จะนะคลิกไปคลิกมานะ นะฮะ ก็คือการ get value ของเขามานั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็เรียกใช้ครับ dot script dot run dot ตัวนี้เลยครับ ใช่ไหม เหมือนคราวที่แล้วเลยเห็นไหมครับ google dot script dot run นะ แล้วก็ใส่ไปพารามิเตอร์ไปตามที่เราสร้างไว้ตรงนี้ เห็นไหม แค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอามาบันทึกให้นะครับ เสร็จแล้วก็ ขออนุญาตก๊อปเลยนะ ก็คือผมจะ run sweet alert นะครับ ตรงนี้นะครับ ก๊อปมานะครับ คือเราต้องมั่นใจก่อนนะว่าเขียนถูกนะ <laughs> ว่าผมไม่ได้มีการเช็คนะ sweet alert เสร็จแล้วครับ ผมยังไม่จบแค่นี้ครับ ผมก็ dot then นี่คืออะไรครับ นี่ก็คือว่า ผมไม่มีหรอก ก็คือถ้ากดโอเคก็คือให้มันทำไมครับ reload นะ reload หน้าตัวเองเท่านั้นเองนะครับนะ dot then ให้ทำอะไรครับ ไม่ต้องส่งอะไรมาด้วยนะครับ Window dot location dot reload นะครับ ก็คือ reload แค่นั้นเองนะครับ ก็คือ reload หน้าใหม่นะก็คือแบบพอทำเสร็จปุ๊บกดนะครับ sweet alert เสร็จปุ๊บก็ให้มัน reload หน้าใหม่ คือไม่ต้องสนใจว่ากดอะไรอ่ะ <laughs> ประมาณเนี้ยนะคือไม่ต้องซีเรียสนะครับบางทีมันถ้าสมมติเป็นคนถ้าสมมติเราเขียนเนี่ยบางทีมันจะต้องมีการเช็คใช่ไหมว่ามีการส่งเจ้าตัวอะไรนะ confirm มาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็คือเอาไปใส่นะครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับ save นะครับ แล้วผมจะก๊อปนะโค้ดนะครับตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เอาไปไว้ในอะไรครับ ไปไว้ใน regis form นะครับ ใน regis form ก็คือในนี้นะอาจจะเบื่อๆหน่อยนะครับนะสลับไปสลับมานะครับ save นะครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้ต่อมาครับหน้านี้ครับ หน้านี้ผมก็ทำยังไงล่ะ ก็แค่คุณได้ทำการบันทึกคุณได้ทำการคุณได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือคุณแล้วก็ตามด้วยชื่อได้ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ง่ายๆครับ ผมก็จะไปสร้างนะครับ สร้างในหน้า index นี่แหละนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตก๊อป CSS มานะ อันนี้เอาแค่ CSS ก็พอนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้เยอะนะครับก็ class นะครับ ก็คือ gray box เนาะก็คุณคือ username เอามาใส่เลยนะครับสวัสดีอันนี้กันนะครับ ท่านได้ทำการ แล้วครับ ผมขอเป็น center ด้วย เอาอย่างนี้ด้วยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปนะครับตัวนี้ นะไปไว้ในไหนครับไปไว้ใน index นะครับของ app script นะ โอเคนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ไม่น่ามีอะไรพลาดนะก็เดี๋ยวผมเผยแพร่นะครับ ก็ทำการนะครับ สร้างเป็นโปรเจกต์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตกลงนะ คราวนี้เดี๋ยวผมลองทำการ register นะครับ เห็นไหม มาแล้วเห็นไหมครับเดี๋ยวผม ลองนะครับในมือถือหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับกด register ปึ๊บนะ เดี๋ยวลองนะครับผมจะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะ แล้วก็กดบันทึก โอเคนะครับกดปึ๊บเขาจะทำการ reload นะเอ๊ะทำไมมันนานนะครับเดี๋ยวผมลองใหม่นะครับปิดไปแล้วเปิดขึ้นมา โอเคนะครับมาแล้วเห็นไหม เรียบร้อยแล้วครับนะอาจจะนานหน่อยนะถ้ามันมีการ reload อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหรือไม่ก็อาจจะใช้คำสั่งอื่นก็ได้ครับนะก็อาจจะไม่ต้อง reload ก็คืออาจจะทำการ ใช้คำสั่ง windows.location.replace ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับ windows.location.
ผมขอแก้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ในหน้า regis นะ ก็คือ replace ที่เดิมก็ได้นะครับ หรือไม่ก็สั่งให้ปิดไปเลยก็ได้ครับนะหรือไม่ก็อย่างนี้ก็ได้ครับ นะแล้วก็ให้อะไรครับ ให้ แป๊บหนึ่งนะครับ dot dot หรือไม่ก็เดี๋ยวผมไปสั่งให้ button นะครับโอเคนะหรือไม่ผมก็จะไปสั่งให้ button เนี่ย เขา disable ตัวเองนะครับ กดไม่ได้นะครับ ก็ button ผมอาจจะต้องใส่ ID ให้กับ button ด้วยนะครับ btn อย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็คือคล้ายๆกับว่าเสร็จแล้วคุณก็ เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับก็คือจะได้ไม่ต้องกดซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บันทึกไม่ได้อีกแล้ว นะครับ โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ 26 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยว part ในส่วนของ AppSheet นะครับ เราก็ไปดูกันใน part ต่อไปนะครับสำหรับ part นี้ก็มีเท่านี้ครับ